ครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับ อ่ะนะครับมาดูนะครับนี่หลังจากเสียงเพลงจบไปครับนะ เราก็จะมาถ่ายบรรยากาศนะครับให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับ นะครับงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับประจำปี 2568 นะครับณตำบลบ้านเพิ่มครับนะอบตนะครับ
เชิญเลยนะครับผู้ที่
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเพิ่มครับนะ
นางรำแล้วก็ผ่านทางหลวงนะครับผ่านแล้วนะครับ
ร่วมกับ 9 หมู่บ้านครับผมนะได้จัดนะครับ
แล้วก็ขบวน
งานประเพณีนะครับ
ที่นะครับ แต่ละหมู่บ้านด้วยนะครับ
แห่เทียน บุญบั้งไฟครับพี่น้องขออภัยนะครับ
ก็จะเข้าสู่
ตอนนี้ก็ขบวนก็
พิธีการเปิดนะครับ
เคลื่อนมาถึงบริเวณนะครับสนามกีฬาโรงเรียนบ้านเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ นี่ขบวนบั้งไฟเอครับนะ ประดับประดาสวยงามเลยพี่น้อง ผาแดงนางไอครับนะมาครบครับมาครบพี่น้องนะ นี่ครับโอ้บังไฟเอพี่น้องบังไฟเอนะครับ นี่หลายทีมงานเลยทีเดียวนะครับสวัสดีพี่น้องทาง TikTok ด้วยนะครับ กดใจให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ทุกหมู่บ้านครับตอนนี้กำลังจัดขบวนครับนะเพื่อจะ
ค่ะขอ
ประกวดนะครับการ ฟ้อนรำต่อนะครับ
อนุญาตนะคะ รบกวน หัวหน้าปภนะคะคุณราชันไม่ทราบว่าอยู่จุดไหนเอ่ย
มาดูฝั่งนี้ต่อพี่น้องนะครับ นะ นี่ครับ อากาศก็ร้อนนะพี่น้อง
ตอนนี้ก็แต่ละขบวนก็ให้เตรียมความพร้อมเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ
ผาแดงนางไอตอนนี้ขึ้นม้ากระจ้อนต่อนะครับ
ถ้าท่านพักผ่อน เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับ เชิญเลยนะครับ
ค่ะก็ ขอบคุณนะคะหัวหน้าราชันทิพย์สุวรรณนะคะแล้วก็ หัวหน้าชุดอปพลนะคะพี่ผู้ใหญ่ศรีชาตินะคะแล้วก็ทีม ผู้ภัยทางหลวงหรืออะไรที่อัน
ใช่ครับกู้ภัยทางหลวง
ผู้ภัย ผู้สาธารณภัยทางหลวงนะคะที่มาช่วยดูแลของเรื่องของการจราจรนะคะแล้วก็จัดสถานที่บอกจุดตำแหน่งของผู้
ครับ ครับ
นะครับ
ที่ร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟวันนี้นะคะ
ครับ
มานั่งพี่บันเนี่ยเอาให้นั่งพี่บันเนี่ย
นะพี่น้องผาแดงนางไอนะครับ ประดับประดงประดานะครับโอ้ย
ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมสักครู่นะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ลำดับในพิธีการเปิดนะครับ
ไม่ยังกันนะโอ้ โอ้ยังยี่ต้องเซ็นเซอร์
พร้อมยังครับ
โอ้ยผลหมากรากไม้บักฮุงบักกวาบักตาลพี่น้องบักข้าวบักโอพี่น้องกล้วยนะครับ
ตัวลงอยู่บ้านพร้อมเลย พร้อมแล้วขอเสียงหน่อย
โอ้นะครับบรรยากาศ
แสดงว่าพร้อมแล้ว
ถือว่าสุดยอดครับถือว่าสุดยอดนะครับ นะดูหมู่หนึ่งต่อนะพี่น้อง
ค่ะ ดูสังเกตที่มาจากที่เข้ามาทีหลังยังไม่ได้ขึ้นผาแดงนางไอนะคะก็ขอให้ ขึ้นนะคะยังไม่ขึ้นค่ะ ยังไม่ได้ขึ้นผาแดงนางไอนะคะก็ถ้าเสร็จภารกิจแล้วก็เรียนเชิญเลยนะคะอีกสักครู่เราจะเข้าในเรื่องของขั้นตอนพิธีเปิดนะคะ
หมู่ ที่ 8 เนาะ เชิญเลยนะครับผาแดงนางไอ่นะครับหมู่ที่8แล้วก็หมู่ที่9นะครับ ประจำจุดเลยนะครับ
พี่น้องเราอยู่ข้างหลังนะครับนี่บรรยากาศครับพี่น้องอบอุ่นมากเลยครับอย่าลืมกดใจให้ด้วยนะครับนะ
วันนี้เสร็จจากพิธีเปิดเสร็จจากการแข่งลำเซิงแล้วทางผู้นำแล้วก็ผู้นำทุกหมู่บ้านพร้อมทั้งท่านนายกนะคะร่วมอกร่วมใจกันเอาวงดนตรีมาให้
กดใจให้ด้วยนะพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนะครับ วันนี้มีหมอลำซิ่งด้วยนะครับนะ น่าจะ เอากันยันเย็นแล้วนะพี่น้องนะครับ
พี่น้องเราสนุกสนานนะคะ
วง PPP
Audio เหรอคะ
Audio นะครับ
Audio and Media ด้วยไหมคะโอ้สียาวคักเนาะ คอยจะอายุหลายแล้วก็สิจำบ่ได้เด้
เพื่อ สร้างความสนุกสนานม่วนซื่นให้กับชาวตำบล
ใช่
บอกเลยว่าบรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการครับนาทีตำบลบ้านเพิ่มครับ
บ้านเพิ่ม ของเรานะครับในปีนี้นะครับ
ต้องหาลมหาบังแดดให้กันแล้วครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่อ้าวเหลืออีก มาบักสามยังขาดอีกตัวนึงยังก็ทะเลถือผาแดงนั่งไอขึ้นเนาะกำลังค่ะกำลังเตรียมขึ้นแล้ว
กำลังปีนครับ
กำลังปีนป่ายขึ้นไปนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะลูกขึ้นด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่า ขอบคุณทีมงานที่ดูแลกันนะคะค่ะ
นะครับกำลังจะเตรียมขบวนนะครับ เพื่อจะประกวดนะครับนะฟ้อนรำ
ปีนี้นะคะ
บรรยากาศถือว่าสุดยอดครับพี่น้องนะครับ
ดูจากการสังเกตการขออนุญาตพูดซ้ำอีกรอบพี่น้องที่มาร่วมงานค่อนข้างเยอะเยอะกว่าปีที่แล้วนะคะซึ่งปีที่แล้วเป็นปีแรกที่เราจัดปีนี้เป็นงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟปีที่2ของเรานะคะ
ร้อนอบอ้าวนะครับนะ เอา
ครับผม แต่ละขบวนก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ เรียนท่านนายอำเภอผาขาวนะครับนางรัชนกศรีหนูสุขนะครับท่านประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะครับ แล้วก็นายสนยาบุโผนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเพิ่ม
พี่น้องนะครับ
ท่าน สจนะครับ ท่านสจพิสัยนะครับนครชัยนะครับ แล้วก็ท่าน
ท่าน
นายก เทศมนตรีแล้วก็ท่าน นายก
ตาซางค่ะ
นะ
ค่ะท่านนายกโนนตาซางนะคะค่ะแล้วก็เรียนเชิญท่านผอ.โรงเรียนบ้านเพิ่มนะคะท่าน
ครับ
ปลัดนะคะฉัตรพลพุทธจันทร์นะคะท่านผู้นำทั้ง9หมู่บ้านและท่านสอบต.ทั้ง9หมู่บ้านค่ะ
ครับลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านประธานขึ้นรับฟังกล่าวรายงานนะครับวัตถุประสงค์โครงการนะครับจาก
ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปด้วยครับ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่มนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
สำหรับทาง YouTube เราเอาไว้แค่นี้ก่อนครับนะ
ขอเชิญผู้นำทุกหมู่บ้านด้วยนะครับ
โอ้ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการครับนะปีที่2แล้วนะครับที่จัดมานี่นะพี่น้องนะ
แล้วก็ ท่านนายกท่านผอ.นะครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ท่านสจนะครับท่านกำนันนะครับ
โอ้ดูพี่น้องดูคนนี้ครับนะโอ้โห
ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตนะคะ
โอ้คนเยอะครับคนเยอะนะครับ คนเยอะมากเลยครับโอเคครับไปเจอกันในคลิปต่อไปนะพี่น้องสวัสดีครับ